มีเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด แล้วไฟเนี่ยลุกไหม้สายสื่อสาร ลามหนักเลยค่ะ คนบริเวณนั้นเนี่ยตกอกตกใจกันมากเลยนะคะ แล้วในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วย โดยเหตุการณ์นี้เกิดบริเวณถนนวิทยุก่อนจะออกไปทางถนนเพชรบุรีค่ะ ที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ สี่ คนด้วยกันนะคะ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังค่ะ เป็นผู้พิการนะคะ ขายพวงมาลัยอยู่บริเวณนั้น บอกว่ากำลังขายพวงมาลัยอยู่ แล้วก็กำลังเดินเดินก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ
อืม
ก็เลยไปนั่งพักในที่ร่ม อยู่ใกล้ๆกับวินจักรยานยนต์รับจ้าง แล้วไอ้ช่วงระหว่างที่กำลังนั่งพักอยู่อะค่ะได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิดเลย
ครับ อืม
ในช่วงจังหวะที่มีเสียงดังคล้ายกับระเบิดเนี่ยก็มีสะเก็ดไฟกระเด็นมาที่เธอด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจทิ้งพวงมาลัยที่เตรียมไว้เพื่อจะขายทั้งหมด
ครับ
แล้วก็รีบหนีออกมาค่ะ ก็จะเห็นว่ามีภาพของมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ครับ
โดนไหม้หมดเลยค่ะ
ไหม้เรียบเลยครับ
คุณตาคุณผู้ฟัง อืม
เห็นภาพกันนะครับ